ท่าทางในชีวิตประจำวัน
ไปเร็ว
กำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้า
T26 ลุย
กำลังกายมันดียังไง
ธารลักษณ์สู้สู้
เบาหวานจะลด จะหายไป ไตจะกลับมาใสสะอาด จะกลับมา หน้าจะเด้ง
ลุย
สมองจะแล่น
ปีดแล้ว จ้าลูก จ้า โบกแท็กซี่ พร้อม โบก โบก โบก
ซ้าย ขวา
น้ำโบกเร็ว โบกเร็ว
เอ้า ลา
<laughs>
แม่จ๋า
จ้า
รีดผ้า จับเตารีด
จับเตารีด
ไม่รู้อ่ะ
บิด บิด บิด
ซ้ายบิด
ลา ลา ลา
ฮะ ฮะ ดูแมวได้
<laughs>
ฮะ ฮะ ดูแมวได้
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบ
ท่าที่สาม พร้อม
ยกขาสูงๆ ปั่น
ปั่น ปั่น ซ้าย ปั่น ปั่น ปั่น
ซ้าย ปั่น
<laughs>
ขวา ปั่น ปั่น ปั่น
ปั่น ปั่น ปั่น ปั่น
ปั่น ปั่น
ปั่น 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 ปั่น
ลา ลา ลา
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่น ไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยนะ ความปรารถนาดีจาก T26
แม่ด้วยค่ะแม่
จ้า จบฉีก จบฉีกแล้ว จบฉีก จบฉีก